โอ้ย โอ้ย ดอกกำลังงามเลยเจ้า เก็บกัน สวัสดีเจ้า พบกับแพรบรรยากาศได้ไปเช่นเคยเจ้า วันนี้เราเจอกันที่อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้า แพงขึ้นมาดอยสูงนะเจ้าเนาะ ไป ลุ้นกับแพงว่าวันนี้เราหมานหรือเปล่านะเจ้า ไป เหมือนเขาจะมาขวายแล้วเนาะ เอ๊ะ ว้าย พี่น้อง แพงเจอแล้วเจ้า ดอกแรกเขา นี่ ระโงก ระโงกแดงเจ้า โอ้ ตึงบานตึงตูมเนาะ ดอกตูม บานที่ใดก็จะ เอาก่อนก็ได้เนาะ นี่ มันบ่เปื่อยเจ้า ฝนมันบ่ฮำ
เดินผ่านไป
โอ้ย เห็ดผึ้ง
บ่เห็นเนาะ
ผึ้งเทียนเจ้า อุ้ย ดอก ไม่เลยคุณ อุ้ย เห็ดระโงก ระโงกเหลืองเจ้า แล้วเป็นไข่ ดอกนี่ มาแล้ว นี่ดอกไง หมอเลยเจ้า นี่มันเกิดเป็นมือนะ สีแดงเนาะ โอ้ ขาแดงแบบนี้ขมนะเนี่ย ระโงก ระโงกเจ้า ดอกบ่ใหญ่เนาะ เห็ดขี้กระเดือนเจ้า โอ้ เห็ดหน้าเขียวเจ้า ดู พอ สองดอกอยู่ โอ้ ดอกใหญ่ๆ เกือบไป ดอกนี้บ่ได้เปื่อย แล้ว เฮ้ย เห็ดแดงหลายขนาดเลยเจ้าเนี่ย นี่ดอกนี้ ตอนนี้แพงเข้ามาอีกป่านึ่งนะเจ้าเนาะ จากไปดอยตะกี้นะ ป่าตะกี้เฮาได้อยู่ประมาณนี้นะเจ้าเนาะ เห็ดเครื่อง เห็ดน้อย ไป เดี๋ยวเฮามาดูแหมป่านึ่งนะเจ้า ป่านี้เป๋นไงเนาะ ป่านี้ตอนครั้งก่อนตี้แพงเคยมาได้เห็ดผึ้งเข้าเยอะๆ เลยนะ บ่ฮู้ว่ามีก่อ ปะมาลุ้นกั๋นเจ้า นี่ดินแห้งเนาะ นี่มันเห็ดอะไรเนาะ ตั้งนั่น โอ้ เห็ดละ โอ้ย เห็ดระโงกเจ้า ไป ไปจ้ะ ดินแห้งๆ นะเจ้าเนาะ นี่ก็เจ้า ว้าว โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ดู เฮ้ย นั่น มาแล้ว มาแล้ว ถอย อุ้ย ปุ้น อุ้ย ดอกงามๆ โอ้ย โอ้ย ดอกก่ำลังงามเลยเจ้า เนี่ย ดอกแห้งๆ เนาะ แห้ง จ้ะ โอ้ย โอ้ย เนี่ย สวยๆ เด้ อุ้ย อีกดอกนึงเจ้า ดอกเดียว เห็ดนั่นแหละเจ้า เห็ดระโงก โอ้ แดง โอ้ คอหัก เห็ดบ่ได้หายากนะเจ้า อากาศก็ฮ้อนเลยแหละ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ให้เห็นขาวๆ พุ้นนะเจ้า ไปดูกั๋น โอ้ย เห็ดระโงก
ดอกนึ่ง
ดอกนึ่ง
เนาะ
งามๆ เลย พี่น้องเอ๋ย
ก็จะเจอ
ก็จะเจอน่ะ กี่ดอกอะ เฮ้ย ดอกนี้ไปเลย แมงไปแล้ว นี่ ดอกงามๆ เลย เฮ้ย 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 พี่น้อง มีหมู่เจ้า มีหมู่ นี่ ดู นี่ไข่ นี่อีกไข่หนึ่ง นี่ระโงกขาวนั่นเนี่ย นี่ นี่ระโงกเจ้า พัด นี่ ดอกหนึ่ง เห็นแห้งๆ เดี๋ยวมันเห็ดนี่แบบ ฉันบอกเลยว่า สวยมากๆ เห็ดบ่เปื้อนเลยเจ้า นี่จ้ะ โอ้ย เห็ดผึ้งเจ้า เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งสินะเนี่ย นี่ ผึ้ง เห็ดแกงหวานนั่นนี่ ค่ะ มาแน่เนาะ ตะกี้เขาว่าอีกว่า เขาว่าเขาจะถอยแล้วเนาะ จะปิ๊กแล้วเจ้า แทงพี่น้องบอกของตัง แทงขี่รถไปปู๊นเลยพี่น้อง แทงแนมเห็น แนมเห็นขึ้นมาก็มาดอยใหม่ไป ฮะ นี่ ถอยแล้วนะเนี่ย นี่มันที่แบบพี่น้องเห็นจ้ะ หัวจะโล่หันน่ะเจ้า กี่ดอก กี่ดอก สามเลย ว้าว เฮ้ย พี่น้องเลย สามดอก สามดอก นี่ดอกงามๆ เลย เก็บกัน อุ้ย ถุงเท้าถุงเท้า ดอกนะ แบบ เนาะ สวยมาก โอ้ แมงปลวกกิน บ่ได้ บ่ได้ ปล่อยเชื้อ เห็ดฮอด บรรยากาศเจ้า วันนี้เปิ้นกำลังทำนาเจ้า นาขั้นบันไดนะเจ้า เป็นภาพที่แพงมองและแพงถูกใจแพงมากเลย ชอบบรรยากาศแบบนี้ ชาวบ้านก็ช่วยกันนะเจ้า บรรยากาศก็ดีมากๆ เลย เอาละเจ้า แพงคิดว่าแพงน่าจะหาเพียงเต้าอี้เจ้าเนาะ สำหรับการหาของวันนี้นะเจ้า ดูรายงานเฮาเจ้า นี่ เห็ดแบบ แพงว่าเห็ดงามนะเจ้าเนาะ เห็ดระโงกก็คือแบบสวยๆ นะเจ้าเนาะ เห็ดบ่ค่อยเปื้อน มีไข่ ระโงกเหลือง ระโงกขาวนะเจ้า เห็ดดิน เห็ดผึ้ง ก็พอมีให้ได้เก็บนะเจ้า เห็ดอย่างละนิดละหน่อยนี่ แบบนี้แกงรวมกันนี่เหมาะขนาดเด้อแบบนี้นะ วันนี้นะ อ่ะ เอาละเจ้าเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้า แพงก็ขอฝากคลิปเพียงเต้าอี้เจ้า ขอบคุณในการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะ คลิปนี้ขอตั๋วเมือบ้านละเจ้า สวัสดีเจ้า ไป เฮาว่าเฮาไปแกงเห็ดกันบ่จิว
แม่น แกงเต๊อะ อยากกินแกงเนาะ ได้กินมาตึงวันหนึ่งก่อน
<laughs>